สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในช่วง สิบ เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองท่านผู้ชมครับในช่วงนี้ก็จะมาพบกันทุกวันอาทิตย์นะครับถ้ามีเวลาว่างก็จะทำให้นั่นเองนะครับในช่วงนี้ก็จะมีเกมมือถือใหม่มาแนะนำข่าวสารเกมมือถือที่น่าสนใจนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีเกมอะไรที่น่าสนใจมานำเสนอท่านผู้ชมในวันนี้บ้างก่อนจะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Apex Legends Mobile สอง ในที่สุดตำนานก็กลับมาแล้วท่านผู้ชมครับหลังจากปิดตัวเมื่อกลางปีที่ผ่านมาโดยค่าย อี เอ นะครับผมแล้วก็ทางค่าย Tencent นะครับได้รับช่วงต่อในการพัฒนาในส่วนของตัว Apex Legends ภาคใหม่นั่นเองนะเรียกได้ว่าพัฒนาเร็วมากน่าจะเอาซอสไปพัฒนาต่อหรืออะไรแบบนี้เลยนะครับในภาคนี้นะครับเขาจะทำการปรับปรุงในส่วนของตัวละครดีไซน์ใหม่เลยนะครับจะเป็นดีไซน์เฉพาะของทางค่าย Tencent นะครับแล้วก็จะเป็นกราฟิกรูปแบบใหม่เนาะส่วนระบบการเล่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับมาในแนว Battle Royale เหมือนเดิมนะครับส่งลงลงไปใน map นะครับทีมละสามคนต่อสู้กับผู้เล่นอื่นแล้วก็เอาชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายเราจะได้ที่หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับมีการฟาร์มของอะไรแบบนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับตัวละครแต่ตัวก็จะมีสกง skill นะครับณตอนนี้ตัวเกม test ระบบปิดอยู่ที่ประเทศจีนนะครับเดี๋ยวถ้าตัวเกมเปิด test ยังไงเดี๋ยวจะเอามาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ Project Survival เกมมือถือ Survival แบบ Open World นะครับพัฒนาจากค่ายดังที่พัฒนาเกม League Legends นั่นเองท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้ง Solo Co-op นะครับผมผจญภัยเอาชีวิตรอดมีการ craft ของต่างๆมีระบบในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับมีการทำอาหารนู่นนี่นั่นมีการจับ monster ต่างๆนะครับแล้วก็เกมนี้จะมีทั้งเวอร์ชั่นมือถือแล้วก็ตัว พี ซี เลยนะครับส่วนกำหนดเปิดให้บริการนะตอนนี้ยังไม่มีนั่นเองเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับสำหรับ Project Survival Crytal of Atlan ก็มากันแล้วนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมมือถือแอคชั่นสไตล์อนิเมะนะครับเกมนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วด้วยนั่นเองนะครับโดยการเล่นของเกมนี้นะครับจะเป็นการต่อสู้ผ่านด่านนั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็ในเกมนี้ก็จะมีพวกอาวุธต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดอาวุธโจมตีระยะไกลนะครับรูปแบบการเล่นจริงๆก็เหมือนพวก Honkai Impact หรือว่า Genshin Impact เลยนะครับพวกฉากหรือตัวละครต่างๆถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนอกจากนี้ยังมีในส่วนของการอัปเกรดพวก skill ต่างๆทักษะตัวละครแล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมแอคชั่นกราฟิกสไตล์อนิเมะแบบนี้ลองดูกันได้เลยครับผม Stellar Knight สำหรับใครที่กำลังมองหาเกมแนว Idle นะครับแล้วก็หากราฟิกสวยๆนะครับเกมนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะเพราะว่า Stellar Knight นะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยท่านผู้ชมครับโดยเกมนี้ไม่ต้องมีเวลาในการเล่นเยอะเนาะเหมาะกับคนที่ทำงานไม่มีเวลาในการเล่นเกมนะครับการเล่นของเกมนี้ก็จะมีโหมด challenge ต่างๆมีการทำภารกิจนู่นนี่นั่นนะครับมีในส่วนของการอัปเกรดตัวละครแล้วก็พัฒนาตัวละครหลักๆเลยนะครับการเล่นของเกมนี้ก็คือจะเป็นการจัดทีมพัฒนาตัวละครเข้ามารับรางวัลนะครับแล้วก็เวลาที่เราไม่ได้ออนไลน์นะครับเกมนี้ก็จะมีพวกของรางวัลแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครที่เพิ่มมากขึ้นเวลาที่เราไม่ได้ออนไลน์ด้วยนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วใครสนใจก็ลองดูกันได้เลยสำหรับแฟนๆแนว Idle ครับ Metal Slug Awakening เกมทหารจิ๋วในตำนานสู่เวอร์ชั่นมือถือนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมทหารจิ๋วนั่นเองนะครับในเวอร์ชั่นมือถือเนาะรูปแบบการเล่นของเกมนี้จะเป็นการเล่นแบบผ่านด่านนะครับเราจะลุยด่านหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสาม ไปเรื่อยๆนะครับในแต่ละด่านก็จะมีตัวในส่วนของบอสที่เปลี่ยนไปมีไอเทมใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงใช้ได้เลยนะครับและที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับตัวเกมก็ยังมีตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมให้เราปลดล็อกด้วยนะครับตัวละครแต่ตัวก็จะมี skill ติดตัวที่แตกต่างกันไปเราสามารถเลือกตัวละครหลายตัวมาไว้ในทีมเดียวกันได้รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทีมละสามคนนั่นเองท่านผู้ชมครับนอกจากนี้ก็จะมีในส่วนของการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆมีพวกกาชาอาวุธต่างๆเพิ่มเติมในเกมด้วยเอาเป็นว่าใครที่สนใจนะตอนนี้ตัวเกมเปิดลงทะเบียนทั้ง Android แล้วก็ iOS Store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Unrecord Mobile เกมมือถือ เอฟ พี เอส ที่อยู่ในโลกเสมือนจริงนั่นเองท่านผู้ชมครับที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลองเล่นนะอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศกราฟิกในเกมจริงๆนะครับในวิดีโอตัวนี้นะครับผมนี่ตอนนี้ก็ทำได้แค่ทำการ test โดรนต่างๆเท่านั้นเองนะครับผม ไม่มีอะไรนะคือเกมมันจะเป็นเวอร์ชัน demo ที่พัฒนาอยู่แล้วก็ทางผู้พัฒนาให้เราดูในส่วนของตัวกราฟิกนั่นเองท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นการ reload แบบนี้ นี่ อ่า ถือว่า ภาพสวยอลังการงานสร้างใช้ได้เลยนั่นเองนะสำหรับในส่วนของตัว Unrecord Mobile ใครอยากจะลองเล่นก็ลองดูกันได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะบอกไว้ก่อน Need for Speed Mobile เกมมือถือแข่งรถลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย อี เอ ที่พัฒนาโดยค่าย Tencent นะตอนนี้เปิดให้ลองเล่นแล้วใน Store ออสเตรเลียนั่นเองท่านผู้ชมครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมจริงๆนะบอกเลยว่ากราฟิกสวยใช้ได้เลยท่านผู้ชมนี่ นี่ครับแล้วก็เกมนี้นะตอนนี้นะครับเขาเปิดให้ลงทะเบียนผู้เล่นใหม่แบบจำกัดทุกวันนะตัวเกมยังเป็นเวอร์ชั่นทดลองเล่นอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดนะครับ ไอ้เข้าโค้งแบบเอาเรื่องนะผู้ชมบอกเลยว่ามันจัดๆเลยนะ ไอ้ อย่างเอาเรื่องนะ ถือว่าน่าเล่นนะครับ อารมณ์เดียวกับพวก Speed Drifter หรือว่าตัว Edge Racer ของทางค่าย NetEase ด้วยนะครับ แต่ภาพกราฟิกแล้วก็กลิ่นอายให้อารมณ์เหมือนพวก Need for Speed เหมือนกันนะ มีโหมดตำรวจด้วยนะครับ เวลาที่แบบเราจะเล่นแข่งกับตำรวจหรืออะไรแบบนี้นะครับเอาว่าใครสนใจลองดูกันได้ครับผม One Punch Man World ก็มากันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือจากอนิเมะชื่อดัง One Punch Man นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็ One Punch Man ตัวนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นแนวที่ต้องการเนาะรูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับจะมาในแนวแอคชั่นเหมือนพวก Honkai Impact หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับที่เราสามารถบังคับตัวละครได้อิสระกดโจมตีได้อิสระ สามารถกด skill ได้กด skill ultimate ต่างๆ ของตัวละครได้ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวนะครับจะมี skill หรือท่าไม้ตายที่แตกต่างกันไปนะครับเราสามารถสลับตัวละครไปมาได้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ และที่สำคัญคือมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนะครับณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลองเล่นกันแล้วนะครับในประเทศจีนใครที่สนใจลองดูกันได้เลย แต่บอกไว้นิดนึงเกมค่อนข้างเข้ายากนิดนึงนะครับ Arena Breakout ในที่สุดก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการสักทีหนึ่งนะครับสำหรับเกม Arena Breakout เกมมือถือสไตล์ Escape from Tarkov ที่ผู้เล่นจะโดนส่งลงไปใน map ฟาร์มทรัพยากรแล้วก็หนีออกจากตัว map มาให้ได้ ทุกครั้งที่ผู้เล่นแพ้นะครับของจะตกหรืออะไรทำนองนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้เกมนี้ก็จะมีในส่วนของตัวระบบการแต่งปืนเท่ๆนะครับเราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ตามใจชอบได้เลย ไม่ว่าจะเป็นปืนพกปืนกลปืนอะไรแบบนี้มากมายที่เราสามารถเลือกสรรภายในเกมที่สำคัญคือเกมนี้มีภาษาไทยแล้วก็มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูง นับว่าเป็นเกม เอฟ พี เอส Survival อีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วย ใครสนใจลองดูกันได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS Store ประเทศไทยครับ Lost Future เกมมือถือเอาชีวิตรอดแบบ Open World นะครับ มาพร้อม map ขนาดใหญ่ แล้วก็กราฟิกอลังการงานสร้าง เกมนี้เราสามารถบังคับตัวละครสลับไปมาได้เลยนะครับ เราจะมีในส่วนของตัวบ้านหลักหรือว่า shelter นะครับ ที่เราต้องไปฟาร์มทรัพยากรตามบ้านที่มีซอมบี้เต็มไปหมดนะครับผม เพื่อเอาทรัพยากรต่างๆ มาทำการอัปเกรดในส่วนของตัวบ้านสร้างสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆอัปเกรดตัวละครหาของให้ตัวละครอะไรทำนองนี้เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ใครที่ชื่นชอบเกมเอาชีวิตรอดอีกเกมหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเกมนี้แจ่มมากๆนะ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน App Store ไทยไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับชาว iOS เนาะส่วน Android ก็รอกันต่อไป วันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารหรือว่าเกมมือถือมาแนะนำท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ